สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ มาทักทายกันนะคะ สู้ๆออกเดินทางปลอดภัยเด้อจ้าทุกคนทุกท่าน ไปทำงานก็ให้เดินทางปลอดภัยค่ะ บัวผันสักพักก็จะไปทำงานเพราะว่าช่วงนี้เช้าอยู่ขออนุญาตคอนเทนต์นี่พี่น้อง แวบส่งความรักไปถึงทุกคน ก็เป็นบรรยากาศดีๆ อารมณ์ดีๆ ก็เป้าโหวตเป้าลินไปนะคะ บรรยากาศเช้าๆปะไปฝึกจักรยานให้น้องพิมพ์ค่ะ ไปด้วยกันเลยจ้า น้องพิมพ์เป้าว่าเป็น นี่เป้าง่ายๆโหวตนี่ เป้าง่ายก็แค่นี่เฮ็ดจังสีบัวพันก็จะนั่งเลยเด้พี่น้องนี่ นี่ต้องจับไม้ตัวนี้นะ นี่เขามีไม้ให้จับใช่ไหม ก็อย่าไปยุ่งกับที่อื่น ก็จับไม้ แล้วก็วางไว้ตรงที่เนี่ย ปากอะ ปากของเราก็วางไว้ที่ริมตรงนี้เลย ข้างๆเรา แล้วเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวไปให้ไปให้สาธิตให้ดูนะ เถิบมาดูสิคะ โดเรมีตัวนี้ก็ตัวใหญ่นี่ ฟาซอน ฟาซีโดนะดูนิ้วมือไหม แล้วก็เป่าลมออกไป อยู่ในประมาณนี้ ไม่ต้องไปแบบนี้มากเกินไป เอาวางไว้อย่างนี้ เอา มาเอาได้แล้ว มาทำเหมือนแม่สิ ทำแบบนี้ เอา มาทำได้นะคะ นั่งลงก็ได้นะ ถ้ายืนก็จะไม่เห็น ก็อยู่ตามธรรมชาติตัวเองนั่งผลักประคองตัวเอง นี่ตัวใหญ่ๆใช่ไหม เป่าออกมาเหมือน เหมือนเป่า
อืมทำไม่ได
เนี่ยเป่า
้
ลองเป่าปิดๆ ลองเป่าลมให้มันมีเสียงปาก
มันหนัก
ตรงอื่นมันจะไม่ได้เสียงไง จะไม่ได้ทำนองไง ตรงอื่นมันจะไม่รู้ล็อกไง ถ้าตรงนี้เราก็จะรู้ล็อกกัน บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะนี่เห็นไหม ถ้าทำแบบนั้นมันไม่ได้เลย มันไม่ได้องศาเขา เสียงเขาก็จะไม่ออก ลมเขาก็จะไม่เข้ารู ไม่เข้ารู ปะ เราไปถีบจักรยานกัน ไปเลย มาเร็ว ไปถีบจักรยานเร็ว จะวางไว้ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เป็นหญ้าพี่น้อง เป็นพงหญ้าว่างไว้สากล นี่ห้ามมาเหยียบนะคะ มาเอาขึ้น ไปทางหน้า ไปแล้วก็เลี้ยว ถีบไปเลย ประคองเจ้าของเอวแข็งๆนะ วนมาสิ วนเลี้ยวซ้ายนะคะไปหน้าไปหน้า ประคองเจ้าของนำประคองเอว เฮ็ดเอวอ่อนเนาะ เอาก็หักออกตัวเนาะ เอาหักออกไปจั่งซี้ตัวเนาะ เอาไป ถีบไปนำหักไปนำ นั่นคือบ่หักออกมา เฮ็ดเอวอ่อนอ่อนจั่งใด เฮ็ดเอวแข็งแข็ง ไป เออ เออ หัดถีบจักรยานพี่น้อง เฮ็ดเอวให้มันแข็ง ประคองรถนำ เออ รถหยังก็บ่เป็นหยัง คุณไปเรียนถนนใหญ่ขึ้น ไป จูงไปแล่นขึ้น จงจงไปขี่ ตรงถนน ที่เป็นเรียบๆมา ไป จูงมา บรรยากาศนี่เนาะ ไป เดี๋ยวบัวผันพาไปเบิ่งบรรยากาศทางพี่ เป็น บรรยากาศจะไปฝึก ฝึกลูกสาว หน้าสดเลยเนาะ ก็เป็นวิวนี่แหละค่ะ ข้างบ้านก็ยังมีเศษอยู่เด้ ลมพัดเศษหยัง เศษขยะนี่นั่น ทางนั้นเป็นบ้านบัวผันค่ะ ก็ด้านนี้ก็จะ ส่องไป ทางนู้น พุ่นก็เป็นชุมชนเนาะ เราจะพายางไปใส่ละนะ บรรยากาศหนาสดๆเลยพี่น้องมาทักทายพี่น้องเนาะ ผมบัวผันก็หยองๆนั่นแหละ ตื่นขึ้น ก็พามาเร็วเลยพี่น้องนี่ ทางนี้เป็นกองฟางค่ะ กองฟางนะคะ ด้านนี้เป็นแสงพระอาทิตย์ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางข้างหลังเป็นบ้านบัวผัน นี่เป็นบ้านกระต๊อบคุณตา เป็นบ้านพี่ชายค่ะ บ้านพี่ชายนะคะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเฮ็ดไว้สี่ปีแล้ว บ่ได้อยู่บ่ได้ขึ้นเลย เฮ็ดไว้ <laughs> เป็นบ้านใหม่เพิ่นขนมาจากขอนแก่น บ้านพี่ชาย บ้านเก่าบ้านแก่ บ้านคุณแพ่คุณพ่อคุณแม่คุณตา เพิ่นก็ให้อ้ายชายเพิ่นมา มาปลูกอยู่นี่ แล้วก็เอาบูรณะแบบใด เป็นไม้เก่าไม้แดง เพิ่นเสียดาย เป็นเสาไม้ ไม้งาม ทีนี้เลยเอามาทำแบบว่า เอามาทำเป็นหลังคาประยุกต์บ้านเรา นี่ พี่น้องบัวผันย่างมาจนว่ามาทะลุพี้ ทะลุถนน ถนนคอนกรีตหลังบ้านจ้ะ ถนนคอนกรีตหลังบ้านนะคะ บรรยากาศนี่เนาะ ก็บ่มีกล้องบ่มี บ่ได้เอาแนวถือกล้องมา ก็นี่บรรยากาศแสงพระอาทิตย์จ้าเลยพี่น้อง บัวผันย่างหาหยัง พิมพ์แม่ย่างหาหม้องวางกล้อง เพราะว่าเราก็บัวผันก็จะบ่ได้มีหม้องวางกล้องนะ ลมแรงปานนี้ จะวางไว้ตรงใดล่ะบัดนี้ ขออนุญาตนะคะ เป็นวิวตอนเช้าๆมาเบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศทางหลังบ้านเราก็วิวดีอยู่ค่ะ วิวดีดี บัวผันก็ออกหน้ากล้องทุกมื้อเลย หน้าสดพร้อมนะ <laughs> บรรยากาศนี่เนาะ ต้องหาภาพดีอยู่เนาะพี่น้อง ภาพสวยงามอยู่ แต่ว่าต้องเสียอย่างหนึ่งก็คือต้องหา หาที่วางกล้องให้ได้ ต้องมีขากล้อง ครีเอเตอร์ทางนี้บ่ทันมีรายได้เนาะพี่น้อง ก็จะมี มีต้น เพราะว่าเพิ่นเป็นป่าเนาะ ป่าหญ้าจ้ะ เพิ่นก็จะเกิดจั่งใดล่ะเพิ่นว่า เกิดใบไม้ซะแล้วหลายแรงมา พี่น้องบรรยากาศนี่เนาะ ออกมาคลายเครียด มาฝึกน้องพิมถีบจักรยานจักคราวเนาะพี่น้องมาบ่จะเป่าขลุ่ยเล่นไปเนาะค่ะ ขออนุญาตวางขลุ่ยไว้ตรงนี้ เอาถีบบัดนี้ งอนแล้ว เอาแม่จะให้ถีบ เอาเอาขึ้นเอาขาตั้งขึ้นก่อน อืมจั่งซั้นล่ะ ก็เข้าไป แล้วก็แต๊ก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 ไปซะก่อน เออ ไปเลย กลับมาบัดนี้ กลับโค้งกลับแหม โค้งกลับ เออจั่งซั้น โค้งโค้งค่อยๆกลับ ฝึกจับจักรยาน ฝึกมือละน้อยนี่ก็แสงแดดจ้าแล้วค่ะ แสงแดดแดดออกแห้งแล้ว บรรยากาศนี่ก็จะ มีหยังล่ะป่าเป็นป่าไผ่ค่ะยังยังขาดการดูแลบำรุงรักษาอยู่
หน้าเบรกหลัง
ตัวนี้ บ่ได้ บ่ได้ดูแลค่ะตัวนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูแห้งแล้งจ้ะ ช่วงฤดูแห้งแล้งก็จะเป็นจั่งซี้เลย มาคลายเครียดพี่น้องมา
อืม
ออกกำลังกายเลยค่ะนี่ อากาศก็ยังมีความหนาวเย็นอยู่เนาะ ก็มีความหนาวเย็นอยู่ตอนนี้ก็ บักอีหยังล่ะพิมพ์
เล็บแมว
บ่แม่นบักเล็บแมวเด้บักกามปู บักกามปูเพิ่นจะ
ไปกินนะ
เพิ่นจะ บางบางบางต้นเพิ่นอาจจะกินได้เนาะผลไม้สมัยเก่าบัวผัน แต่ว่า ลูกก้ามปู แต่บางต้นนะคะ บางต้นกินได้นะคะ บางต้นอาจจะทำให้เมาอ้วกอาเจียนจ้ะ ขนาดบางเที่ยต้นเดียวกันบัวผันกินแล้วเนาะตอนสมัยเด็กน้อย ลองเลยค่ะทดลองช่วงวัยรุ่น มัธยมพี่น้องมัธยม ลองลองทุกต้นเลย ผลไม้ ผลไม้ป่า <laughs> ผลไม้ป่าเป็นอีหยังไงกินได้จิบจิบจิบ ล้อมค้อมนี่แบบไอ้ลูกล้อมค้อมนี่มากคักนะ สัญจรหาเลยเป็นยังไงก็จะเป็นใส่แบบ เหี่ยวๆเนี่ยแบบบ่ได้เป็นผู้หญิงหวานๆแต่เป็นคนที่ถ้าแต่งตัวผู้หญิงหวานๆก็จะดูดีสวยงามอยู่ แต่บางเทื่อเราก็อยากออกมาเป็น เหี่ยวๆบ้างแบบเล่นอยู่กับผู้ชายนะเล่นกับเพื่อนผู้ชายกับพี่ผู้ชายส่วนมากแล้วก็จะมีพี่ๆเป็นผู้ชาย ในชุมชนผู้หญิงก็จะมีน้อยอย่างซี้เนาะก็จะเล่นจั่งใดล่ะเพิ่นพาเล่นโลดโผนก็เล่น เล่นกระโดดยางเล่นเตะบอลเล่นเตะตะกร้อนี่ยามมื้อแลงเห็นเขาเพิ่นเตะก็เตะนำเขา เห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเขา เล่นกับเพื่อนกับพี่ผู้ชายเป็นลูกแบบนี้เดี๋ยว ไปให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ อ๋อนี่คือลูกเล็บแมวจริงด้วย อ่ะ ก็จะเป็นหนามอ่ะ ผลเพิ่นสุกแล้ว
ไม่
อืมหวาน หวานจังเลย อืมอืม ป่าเล็บแมวหลังบ้านข้างหลังนี่ วิวเข้าไปนี่เป็นบ้านบ่ผ่านเนาะ ถนนทางเข้าไป ข้างหลัง เนาะ ไปลูกมากินลูกเล็บแมวนำกัน ผลไม้แบบบ้านๆเรา ลูกบ่ใหญ่ลูกสุกแล้วเด้ค่ะพี่น้องสีดำแล้ว
เอีย แต่จักรยานมาโรงเรียนเห็นเห็น
บัวผันก็จะดูดกินน้ำให้น้องดูดกินน้ำมา
แม่
อืม
หนูเห็นมันเต็มต้นเลยนะสีดำ
เตี้ยเอาซื้อเอาแล้วแม่พาเพิ่นน้องไปเบิ่งนำอืมถ้าเป็นลูกสุกเพิ่นก็จะเป็นจั่งใดล่ะอืมก็จะเป็นสีเขียวๆค่ะพี่น้องไปพาไปเบิ่งวิวธรรมชาติบ้านเฮาข้างหลังบ้านอื้อจอดจักรยานมานี่เลยเพิ่นข้างถนนแหน่อยู่ดอกหนูก็สิพิงโทรศัพท์ไปกำรั้วเลยล่ะอืมหวานหวานแบบธรรมชาตินี่กับปลาเล็บแมวเนี่ยอุ๊ยเอาดอกไม้มาฝากงอนไก่ป่าค่ะนี่เป็นถนนนี่นี่ใบไม้เพิ่นคุ้มเต็มนี่งอนไม้งอนงอนไก่ป่าเนาะดอกงอนไก่ป่าดอกหญ้าดอกนี่คิ้วๆนี่ตู้คิ้วคุณตูบรรยากาศนี่เนาะหัวบัวผันก่อนอยู่ไกลกล่องเลยขอประทานอภัยด้วยค่ะอืมมาเจอแล้วว้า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 วนี่คือลูกเล็บแมวนี่เห็นบ่บ้านเฮาสมัยนั้นสุดยอดกินจนว่าไปเลี้ยงงัวนี่ผลไม้ของเฮานี่คือตัวนี้ล่ะอืมส้มๆเป็นฝุ่นแน่ก็จะใส่มือลูบๆๆออกแน่พี่น้องแล้วก็กินเล่นเห็นบ่ผลไม้ปอบสีดำๆเก็บกินแล้วถ้ายังบ่ทันได้สุกอะอืมก็จะเป็นสีเขียวๆอืมเป็นสีเขียวๆมาชิมมึงสีเขียวๆมั้งบัวผันก็จะเอาในเพิ่นทิ้งเนาะนี่อืมส้มนี่แหละผลไม้บ้านเฮาบางท่านอาจจะกลืนเลยเนาะไปเหมือนเลยยาวเติบเพิ่นว่าบัดนี้จ้าอืมบัวผันก็คายออกอยู่ดอกเพราะว่ากินหลายๆอาจจะเป็น
เออ หนูบอกแล้วตรงนี้มันมีเยอะ
เป็นอันตรายกับร่างกายได้เนาะน้องพิมพ์อย่าไปกลืนเด้อบางทีเม็ดของเพิ่นแข็งเหมือนคล้ายกันกับเม็ดเม็ดฝรั่งเนาะก็อาจจะไปสะสมแล้วก็ในร่างกายอาจจะทำให้เป็นไส้ติ่งได้บัวผันมองไปก่อนเด้อ พี เอ ไอ พี เอ ไอ ตัวจำหนาหนูเลยเนาะต้องให้เงยขึ้นไปบนด้วยพูนเป็นเป็นต้นยูคาอันหน้าอันนี้พื้นที่สวนของพี่สาวนี่เพิ่นก็ขึ้นไปตามต้นพุ่นเด้ ขึ้นไปตามต้นยูคาพุ้นน่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสปะน้องพิมเดินกลับบ้านแล้ว แสงพระอาทิตย์สายแล้วปะนี่ บรรยากาศข้างๆนี่แหละ เป็นเป็นเป็นถนนถนนลงนาจ้ะถนนทุ่งนานะคะเส้นนี้ก็ทำพัฒนาเสร็จ บ่ทันได้ถึงปีซ้ำพี่น้องนี่ไวๆอยู่ขาวอกโลกเลยเพิ่นค่อนข้างจะ ใส่ปูนหลายกว่าใส่หินอยู่เพราะว่าสีขาวแตกแล้วนี่หมองทางโค้ง ทางโค้ง ทางโค้ง เข้าไปสวนบัวผันนี่ เป็นสีขาว ปูนหลายแห้ง ทางสีขาวๆนี่คือเป็นถนนคอนกรีตขันลงไปผุ่นเป็นทางเข้าสวนแล้วค่ะพี่น้องทางเข้าบ้านหลังสวนลูกชายลูกสาวก็ชอบมาเที่ยวนี่ล่ะโอ้ได้เต็มแล้วเนาะได้ได้วินาทีเต็มแล้วขอบพระคุณพี่น้องนะคะขออนุญาตคลิปวิดีโอยาวเนาะแสงพระอาทิตย์จ้าเลยค่ะข้างหลังนี่ มามาก่อนสิเบิดวินาทีบ่ได้หยังเลยเนาะนี่พาพี่น้องมาเล่นอย่างเดียวนี่นะ คลายเครียดเนาะแหนงหน่อไม้นี่เดียมาเอาไปต้มเนี่ยเนาะเอาไปต้มแล้วก็เอาไปต้มใส่หม้อนึงนี่หักไปต้มหวานๆต้มไว้โดนๆเนาะผู้เพิ่นมีฟืนนะเพิ่นก็หักไปต้มเปาะๆแปะๆนี่ บรรยากาศนี่เนาะมีน้ำหมอกน้ำค้างเพิ่นก็จะมี แหนงไม้ไผ่ขึ้นนะค่ะหน่อไม้หน่อไม้หวานนะคะแล้วก็มีเนาะมีกอไผ่บานเนาะบ๊ายบายนะคะพี่น้องมาส่งกำลังใจมาส่งถึงบ้านเลยเนาะค่ะพาพามาเบิ่งวิวยางเหลนขามาอยู่พี่น้องขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะมาอยู่กับธรรมชาติจ้ะ